มาดู แบบ เจ้าสัวนะครับครูบาอาจารย์ครับ เจ้าสัวนะครับนี่คือเจ้าสัวครับ พิมพ์ใบพุทรานะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน จากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ ผมสุภาพคำทองจักรนะครับเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้นะครับทุกท่านก็คงจะ ไม่ค่อยเคยเห็นนะไม่มีใครค่อยพูดถึง แต่ ผมก็ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ดูพิมพ์ใบพุทรานี้ก็น่าจะจัดอยู่ในขั้นที่แบบว่า พิมพ์ใบพุทรานี่น่าจะอยู่ในยุคทัน หลวงพ่อเพราะเป็นพระเก่านะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ นึกว่าจัดอยู่ในขั้นทองเคก็น่าจะได้นะครับครูบาอาจารย์ ของ แบบหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วกันนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว สายนครปฐมท่านก็คงจะทราบนะว่ามีแต่ว่าไม่เคยเห็น แต่ ผมมีผู้ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ ครับ ผมสุภาพคำทองจักรนะครับเป็นเจ้าของศูนย์พระแห่งนี้ก็จะซูมให้ดูสุดๆเลยนะครับครูบาอาจารย์ ว่า พิมพ์ใบพุทราเนี่ย เป็นยังไงผมว่าจัดอยู่ในขั้นทองเคเพราะพระเก่าหล่อโบราณเนี่ยมักจะดูง่ายเพราะว่า แบบ ความมีทองคำอยู่ค่อนข้างออกจะเยอะและทองคำมักจะไม่ย่อยสลายไปจนหมดสิ้นอะไรอย่างนี้มักจะไม่ค่อยเป็นอย่างนั้นมักจะมีทองเป็นแบบ เม็ดเม็ดก้อนๆให้เราเห็นชัดเจนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ พระเก่ายุคต้นที่เป็นพระหล่อโบราณนี่มักจะดูง่ายนะครับครูบาอาจารย์แม้แต่พระเหรียญโบราณเหรียญแบบปั๊มก็เหมือนกันนะครับ มักจะมีทองเศษทองให้เห็นฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับไม่ใช่แบบเป็นเศษทองที่ติดอยู่แบบ นิดๆหน่อยๆอะไรแบบเศษทองติดเป็นเศษทองที่ฝังนะครับ เพราะฉะนั้น ผมมีผู้ถ่ายทอดถ่ายทำให้ดูกันพิมพ์ใบพุทรา หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วกันนะครับ ผมก็มีแค่องค์เดียวจัดอยู่ในขั้น ทองเคนะครับครูบาอาจารย์เพราะพระยุคโบราณเนี่ย ดูง่ายก็ตรงนี้แหละครับ ใครจะปลอมใครจะแปลงเนี่ย มันก็มักจะยากนะครับครูบาอาจารย์เพราะว่าเป็นพระ ที่แบบ มีทองผสมค่อนข้างจะเยอะ นะครับ เนี่ยครับครูบาอาจารย์ก็เป็นพิมพ์เหมือนกับพิมพ์ธรรมดาหรือว่าพิมพ์ดอกพิกุลนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่านี่เป็นใบพุทราแค่นั้นเองนะครับก็ดูนะครับครูบาอาจารย์ ลักษณะขององค์พระก็เป็นพิมพ์ แบบ เหมือนกับหลวงปู่บุญ พิมพ์ดอกพิกุลหรือว่าพิมพ์ ทั่วๆไปนี่เลยครับแต่อันนี้เป็น ใบพุทรานะครับครูบาอาจารย์ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับครูบาอาจารย์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับครูบาอาจารย์เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ทำอย่างผม เจ้าของศูนย์พระแห่งนี้นะครับ เนื้อทองโอ้ดูง่ายนะครับครูบาอาจารย์พระเก่านี่มักจะดูง่ายตรงที่ความที่มีทองคำนี่แหละ เพราะฉะนั้นพระเก๊พระเลียนแบบหมดสิทธิ์เลยนะครับครูบาอาจารย์ ที่จะ ทำได้นะเนี่ยครับหลังเป็นหลังลายผ้านะครับไม่มียันนะ หลวงปู่บุญพิมพ์ใบพุทรานะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ผมก็จะถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับครูบาอาจารย์ เพื่อที่แบบว่าท่านใดมีท่านอะไรก็จะได้ทราบเนี่ยก็เป็นพิมพ์หลวงปู่ ที่สร้างพิมพ์ปกติหรือพิมพ์ดอกพิกุลนั่นเองก็แต่ว่าเป็นพิมพ์ของเจ้าสัวแต่อันนี้เป็นใบพุทรานะครับครูบาอาจารย์ก็ฝากไปยังพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์สายนครปฐมด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ดูด้วยแต่คำว่าท่านต้องทราบนะครับ สายนครปฐมต้องทราบว่าใบพุทรานี้ต้องมีถ้าไม่มีแล้วจะเห็นอย่างอยู่อย่างนี้ได้ยังไงก็ว่าผมก็มาจาก ครูบาอาจารย์รุ่นแบบพ่อพี่ๆนั่นแหละแต่ก็ว่าเป็นหลวงปู่บุญแล้วก็ เป็นหลวงปู่บุญทันยุคของท่านด้วยนะครับครูบาอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับหวัดดีครับจากศูนย์พระ ARL ครับสวัสดีครับ